หนึ่งความลับจักรวาล ที่ทำให้คุณใช้กฎ ดึงดูดได้ดีขึ้นอีก100 เท่า Good evening สวัสดีครับ FC coachwanchai ที่รักยิ่ง ในคืนนี้อาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่อาจารย์จะมาแชร์มาแบ่งปันนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าอย่างยิ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าในทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือทุกคนมีกายและจิตซึ่งจิตของมนุษย์นั้นกำลัง จริงๆเลยนะเป็นคำพระด้วยแต่ว่าจิตของมนุษย์นะปากของคนดูปากอาจารย์นี่ปากอาจารย์ปากคุณเรากินข้าวเครื่องดื่มเป็นอาหารใช่ไหมแต่จิตเสวยอารมณ์จิตนี่กินอารมณ์เป็นอาหารพิมพ์ไปนะจิตไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเลยนะทำงานหนักมากแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามจิตมนุษย์นั้นมันไม่ได้คงที่มัน จะแปรเปลี่ยนไป ฉะนั้นคุณจึงต้องมีความฉลาดในเชิงอารมณ์ ว่าคุณจะกินอารมณ์ชนิดไหนเป็นอาหารบ่อยๆบ่อยๆสิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่ามันคือความลับมันเป็นความลับที่เรียบง่ายมาก แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็คือความรู้สึกนั้นคือแรงสั่นสะเทือนพิมพ์ไปความรู้สึกคือตัว ดึงดูดพิมพ์ไปสองอย่างนี้นี่เป็นคีย์ที่สำคัญมาก เป็นข้อใหญ่ใจความที่ ทุกคนที่ศึกษากฎแรงดึงดูด law of attraction จะต้องเข้าใจเพื่อที่คุณจะได้ success more คือประสบความสำเร็จมากขึ้นในเมื่อจิตเสวยอารมณ์จิตกินอารมณ์ กินความรู้สึกเป็นอาหารแล้วความรู้สึกคือแรงสั่นสะเทือนความรู้สึกคือตัวดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเมื่อความรู้สึกสะสมตัวมันเองว่ามันรู้สึกแบบไหนบ่อยๆมีสิ่งหนึ่งที่เป็นความลับแห่งความสำเร็จอย่างยิ่งเลยความลับนั้น มีคำแค่3คำเท่านั้นเองคนที่รู้ความลับนี้ก็จะค่อยๆฝึกปรือวิทยายุทธนี้ และประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน คำ3คำนั่นคืออะไรพิมพ์ไปนะว่า feel it real feel it real แปลว่ารู้สึกสมจริงพิมพ์ไปก่อนว่า รู้สึกสมจริงคือคำตอบแห่งความสำเร็จ feel it real what is it feel it real ความรู้สึกสมจริงนี่มันคืออะไร นี่คืออะไร แทบจะไม่เคยมีใครด้วยซ้ำไปที่ออกมาอธิบายมัน มีคนที่บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเอ็กซ์เพรสเก่งมากเรื่องกฎแรงดึงดูดแต่ว่า มีใครอธิบายเรื่องความรู้สึกสมจริงบ้าง Feel it real Feel it real Feel it real คืออะไร Feel it real ก็คือวิธีที่จะพัฒนาจิตใจชนิดหนึ่งวิธีที่จะฝึกจิตใจชนิดหนึ่งเพราะว่า จิตนั้นกินอารมณ์เป็นอาหารความรู้สึกสมจริงนั้นก็คือ ความรู้สึกที่คนคนหนึ่งนั้นกำลังโปรแกรมจิตใจตัวเองกำลังหล่อเลี้ยงจิตใจตัวเองด้วยความรู้สึกสมจริง สมจริงว่า ตัวเองได้มีสิ่งที่ต้องการเรียบร้อยไปแล้ว นั่นคือ feel it real แต่ถ้าหากว่า somebody ใครบางคนกำลัง feel it real ในลักษณะที่ว่า ความโชคร้ายนะสิ่งเลวร้ายความหายนะหรืออะไรก็แล้วแต่ มันกำลังรู้สึกจริงจังมากรู้สึกสมจริงมากกับมันราวกับว่ามันเป็นจริงแล้วเดี๋ยวนี้ราวกับว่าคุณกำลังดูหนังอยู่แล้วมันเป็นหนังสยองขวัญแล้วคุณก็รู้สึกสมจริงกับมันมากๆเลย แต่นี่มันอยู่นอกโรงหนังมันอยู่นอกโรงหนังแล้วใครบางคนก็ยังรู้สึกอย่างเต็มที่ feel it real รู้สึกเต็มที่นะกับความน่ากลัวและความโหดร้ายของมันอาจารย์อยากจะบอกเลยว่า ต้องตั้งสติ ไม่ใช่แปลว่าเหตุการณ์มันไม่ได้ดำรงอยู่นะมันดำรงอยู่ แต่ มนุษย์ทุกคนจะต้องมีสเปซกับมันพิมพ์ไปว่ามีสเปซกับมันก็คือมีพื้นที่ว่างมีช่องว่างระหว่างตัวคุณกับบางสิ่งที่คุณไม่ชอบ ถ้าคุณไม่มีสเปซกับมันคุณก็จะหล่อหลอมนะเป็นเนื้อเดียวกับมัน คุณต้องการนะการที่จะหล่อหลอมนะจะฟิวชั่นจะหล่อหลอมเป็นเนื้อเดียวกันกับนะ something good กับสิ่งดีๆกับสิ่งที่คุณต้องการกับเงินทองกับความมั่งคั่ง พอจะเข้าใจมากขึ้นสักนิดหนึ่งแล้วใช่ไหมที่อาจารย์อธิบาย สิ่งที่เป็นลบคุณต้องมีสเปซกับมัน แต่คือคุณจะต้องมีสเปซมีความห่างไกลมีช่องว่างเยอะๆอย่าไปเข้าใกล้มัน แต่สิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาคุณฝันถึงมันคุณโหยหามัน คุณนีดมันอย่างแรงกล้านั้น คุณจะต้องนะคุณจะต้อง feel it real คุณต้องรู้สึกสมจริงราวกับว่า คุณมีมันแล้วในตอนนี้ นี่คือความลับของกฎแรงดึงดูดที่ จะทำให้คุณดึงดูดเก่งขึ้นอีก100 เท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าอย่างแน่นอน Feel it real โอเค นี่คุณสุการบอกจริงในจริงค่ะคุณปานันบอกว่าเข้าใจค่ะใครที่เข้าใจนะครับพิมพ์เข้าใจมารัวๆเลยว่าเข้าใจแล้วว่า คุณจะต้องเข้าใจว่าจิตใจของคุณนั้น มันอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลามันกินอารมณ์เป็นอาหาร คุณสมบูรณ์ว่าเรียนภาษาไม่ยากก่อนอื่นต้องจำคำศัพท์ให้ได้ space มี space กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะ คุณชนาพรบอกว่าราวกับว่าคุณมีมันแล้วในตอนนี้ใช่ ความรู้สึกสมจริงว่าคุณมีมันแล้วในตอนนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไม อัลเบิร์ตไอน์สไตน์จึงสอนให้คุณ จินตนาการนะสมจริงอยู่เสมอเสมออาจารย์สอนให้คุณจินตนาการสมจริงอยู่เสมอ คุณอุศนีบอกว่าเข้าใจ เข้าใจ คุณอัน คุณสมโอทุกคนพิมพ์มาว่าเข้าใจสุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ ทุกคนเป็นผู้ชนะทั้งหมด เยี่ยมมาก ฉะนั้น แม้ว่า ข้อเท็จจริงแฟกต์ในตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับไวรัสโควิด -19 อยู่ก็จริงแต่คุณก็จะต้องมีสเปซกับมันในระดับหนึ่งนะคุณอย่าไปหล้อมรวมกับมันจนมากเกินไปนะคุณก็จะอินกับมันมากๆเลย ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเพราะ ความรู้สึก คือแรงสั่นสะเทือนความรู้สึกคือ นะแรงดึงดูดเข้าใจอาจารย์อธิบายไหม Feel it real ก็คือแรงสั่นสะเทือน ที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีมันเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไม กูรูด้านนี้ตัวจริงเสียงจริงนั้นจึงเน้นว่าขอให้คุณนั้น สร้างสภาวะจิต state สภาวะจิตที่เปลี่ยนไปด้วยความปีติยินดีความเบิกบานหรรษาความร่าเริงความมีชีวิตชีวาความรัก ความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกถึงความเมตตาอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ผลิตแรงสั่นสะเทือนที่เป็นแรงดึงดูดที่ดี นั่นคือเหตุผลว่า ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังอยู่บ้านมากขึ้น อยู่ติดบ้านมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นมาตรการอะไรก็แล้วแต่ แบ่งเวลาที่จะทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ พลังของความรู้สึก อย่าไปใช้พลังนี้ในการที่จะรู้สึกแย่ๆบ่อยๆนานๆนี่ไม่เอา อาจารย์เข้าใจคุณเป็นมนุษย์ คุณไม่ใช่หุ่นยนต์คุณก็อาจจะต้องมีพลั้งเผลอกันบ้าง แต่อย่าไปอินกับมันนาน พิมพ์ไปว่าอย่าไปอิน เวลาคุณดูบน Facebook อ่ะนะคุณต้องไม่ทำอย่างนี้นะ หาข่าว โควิด -19 นะฟังไปชั่วโมง นะยังไม่อิ่มนะเลื่อนไปดูอีกหนึ่งวิดีโอซัดอีกครึ่งชั่วโมงโอ้ยังไม่อิ่มเลื่อนไปดูเอาอีกหนึ่งวิดีโอซัดไปตกลงแล้ววันหนึ่งเสพเข้าไปกี่ชั่วโมงไอ้อันเนี้ยเยอะไปเชื่ออาจารย์นะอันนี้เยอะไปคืออัปเดตข่าวได้แต่ดูมันไวๆนะสแกนมันไวๆให้มันประมาณนี้นะรู้ละเข้าใจละแต่รักษา state เอาไว้ state คือสภาวะจิต ฉะนั้นขอให้คุณ เรียกว่าสมดุลมากขึ้นคือรู้ไว้ก็ดีแล้วก็สแกนไปดูเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องที่น่ารื่นรมย์ น่ายินดีปรีดาทุกคนก็แค่ดูแลตัวเองนะตามที่ มีบทบาทหน้าที่ เมื่อเวลาเราเข้าไปในที่ที่มีคนเยอะเราก็ใส่หน้ากากอนามัยสักหน่อย นะแล้วเราก็ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆใช่ไหมก็ดูแลตัวเองนะตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นเท่านั้นเองแต่อย่าไป คิดกับมันจนทุกข์ระทมสิ่งที่อาจารย์พูดในวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่ามันคือพื้นฐานที่ หนักแน่นมากของกฎแรงดึงดูด รู้ไหมว่าตอนที่พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เห็นความทุกข์แต่ไม่ให้ทำตัวเป็นทุกข์กลับบอกว่า ให้ทำตัวเป็นสุขเรื่องจริงการทำตัวให้มีความสุขเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะดีมากเลยแหละแต่มันอาจจะไม่ได้ลิงก์เป้าหมายหรือความต้องการที่คุณต้องการฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยมันต้องยอมรับความจริงว่าหลายๆคนเนี่ยเราปรารถนาที่จะมั่งคั่งเงินไหลเข้าโชคดีลาภใหญ่ๆลอยมาลอยมาคุณอยากจะนะเปิดรับ คุณต้องการทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นเป็นแรงสั่นสะเทือนมันกระเพื่อมมันแดนอยู่มันส่งคลื่นออกไปมันส่งคลื่นออกไปเรียกว่ามันกำลังชักนำเอาคลื่นความถี่ที่เข้าพวกกับมันได้ในพวกเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องดีๆเรื่องบวกๆเนี่ยเข้ามาหานั่นเอง นี่คือสิ่งที่อาจารย์สอนอยู่ในเวิร์กช็อปมากมาย ตลอดมาอาจารย์อยากจะบอกว่า มีหนังสืออยู่2เล่มที่เป็นหนังสือที่สำคัญมากสำคัญมากในการที่จะ พัฒนา Feel It Real หนังสือ เล่มแรกคือหนังสือชื่อว่าพลังแห่งความรู้สึก หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกและความรู้สึกคือแรงสั่นสะเทือน คุณรินแกนี่เป็นหนังสือที่แลบุ๊กเป็นเล่มแรกที่อาจารย์นั้นศึกษากฎแรงดึงดูดแล้วกลายมาเป็นโค้ชมาเป็นอาจารย์อยู่ทุกวันนี้ เล่มนี้จะบอกสิ่งที่คุณควรทำกับความรู้สึกถึง 38 วิธี จะบอกว่าคุณไม่ควรทำอะไรกับความรู้สึกถึง 30 วิธี ในเรื่องของ do and don't คือ อะไรจะทำให้คุณรู้สึกนะได้ดีสมจริง 38 วิธี และอะไรที่ไม่ควรไปทำกับความรู้สึก 30 วิธี นี่คือหนังสือที่ทรงพลังมากเล่มนี้นะเล่มหนึ่งอาจารย์ให้ข้อมูล ฉะนั้นใครที่อยากจะไปเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งเงินเข้าลาภก้อนใหญ่ๆหรือความสำเร็จความสุขความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนี่เป็นหนังสือต้นตำรับที่ดีมากๆ อีกเล่มหนึ่งที่หายไปจากท้องตลาดเลยก็คือ Feel It Real หนังสือที่สอนให้คุณรู้สึกสมจริงทั้งเล่ม ด้วยเวิร์กช็อปทรงพลังมากถึง 31 เวิร์กช็อป กล่าวคือ คุณจะต้องเล่นเกมนะครับไป 31 วัน 31 เกมฟังดีๆ เพื่อที่คุณจะเข้าถึงความรู้สึกสมจริงที่คุณจะเชื่อมต่อกับความมั่งคั่ง เล่มนี้ตอนนี้ก็ rare book หาไม่ได้ละ สิ่งที่ สำคัญก็คือ รักษาสภาวะจิต ดูแลความรู้สึก เพราะความรู้สึกคือแรงสั่นสะเทือน ความรู้สึกคือ แรงดึงดูด ถ้าคุณสามารถเชื่อมโยงความรู้นี้ เข้ากับสิ่งที่คุณต้องการ และคุณสามารถสร้างความรู้สึกสมจริงว่าคุณมีสิ่งนั้น เรียบร้อยแล้วในวันนี้ ทำสักพักหนึ่ง เชื่อไหม ว่าความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น คุณจะเข้าใจคำว่าสายเสก เมื่อคุณเข้าใจคีย์ของ Feel It Real อาจารย์ก็ขออวยพร ให้ทุกคนนั้น เมื่อเข้าใจแก่นขององค์ความรู้นี้ละ เริ่มมีไอเดีย เริ่มเข้าใจมันได้ว่ามันคืออะไรละ ที่เหลือก็จะเป็น detail รายละเอียดเป็น process ที่จะนะ ในการที่จะพาคุณไปเข้าถึงสภาวะจิต feel it real นั่นเอง แล้วก็ดึงดูดรัวๆ สมหวังนะเขาเรียกว่า success fulfill คุณสามารถจะเติมเต็มในความต้องการตัวเองได้ พบกันในไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ คืนนี้ขอทุกคนกลายเป็นคนที่เก่งกฎแรงดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้คุณใช้พลังของ Feel it Real รู้สึกสมจริง กับสิ่งที่คุณต้องการและรู้สึกว่าคุณมีมันแล้วในตอนนี้ คืนนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเท่านี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย I love you แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ